ซึ่งนึ่งฟักทองเนาะแต่ลืมถ่ายวิดีโอลืมกดกล้อง ก็เนี่ยค่ะ ฟักทองลูกนึงนึ่งกินเองเนี่ย ซื้อเขากินแพงนะคะ ได้ได้ฟักทองฟรีมา อ่า ฟักทองที่ร้านเขาให้มาลูกนึงนึ่งหมดเลย เอามากิน แต่ซื้อนี่สามชิ้นนี่ เออ สามชิ้นเขาไอขาย สี่สิบบาทนะคะ ที่นี่นะคะ ฟักทองนึ่ง แต่พี่ทิพย์นึ่งเองวันนี้ก็เนี่ยค่ะ อร่อย ก็ไม่ได้ถ่ายตอนแรกตอนหั่นตอนอะไรเนาะ ก็จะนึ่งกินธรรมดาเนี่ยก็ซื้อน้ำพงน้ำพริกซื้ออะไรมากิน กับ เอ่อฟักทองเนาะ ลูกหนึ่งตักออกมาแล้วสองชิ้นเนี่ย จะไปกินเล่น ก็ไม่มีอะไรลงเนาะถ่ายคลิปสั้นๆลงให้เพื่อนๆดูฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ครัวก็ยังไม่ครบนะคะ รอ รอสักพักจะซื้ออุปกรณ์มาให้ครบก็จะทำกับข้าวต่อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ